สวัสดีค่ะทุกคนกราบสบายดีนะคะมาพี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกข่อยอยู่ว่า อันใดพอผ่านก็ผ่านน้องมนยิ่งน้องมนออกมามันก็ยิ่งเข้าทางเขา ขอบพระคุณ พี่น้องทุกคู่ทุกคนที่ติที่เตือนสาวมนเด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าในผิดพลาดถ้าในเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยทุกคู่ทุกคนหลายๆเนาะพี่น้องบ่ได้มีเจตนาแต่ตั้งใจเลยล่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยบ่มีเจตนาอะไรแต่ข่อยตั้งใจที่จะเว้าหยังก็สร้างข่อยสิเว้าพี่น้องเพราะว่าคนที่มันมาเว้าใส่ข่อยนี่มันมักเอาแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องเท่าใดปีเท่าใดชาติมันก็เอามาเว้าเรื่องควรจบไปแล้วมันก็ควรจบ คนเฮาน่ะรู้แพ้รู้ชนะรู้ให้อภัยมันย่อมดีเด้อพี่น้องบ่แม่นสิมาโกรธมาเกลียดทั้งๆที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้กับมันเนาะพี่น้องเนาะด่าเฮาแบบเสียๆหายๆจนไม่มีชิ้นดีถ้าสิเว้าละข่อยกับผัวข่อยนี่จนสิบ่มีฮอตชิ้นดีแล้วในโซเชียลอืมไม่มีชิ้นดีแล้วอ่ะซั่นซะเพราะฉะนั้นตะกี้คือข่อยเว้าหั่นแหละข่อยแค่แค่แค่ความรู้สึก เอฟ ซี นะข่อยแค่ข่อยยอมรับว่าข่อยแค่เฮ็ดหยังก็ย้านฮ้ายเฮ็ดหยังก็ย้านผิดเออพอข่อยมานั่งคิดทบทวนอีกรอบหนึ่งว่ะแค่แต่คนที่เขาฮักเฮาดีกว่าคนที่เขาบ่ฮักเฮาเพราะฉะนั้นก็คนที่ฮักข่อยหรือบ่ฮักข่อยหรือว่าคนเบิ่งก็บ่มีว่าบ่แม่นว่าคนเบิ่งเฮาแล้วบ่ได้ด่าเฮาเลยแต่ให้เขามาฮักมันก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเอาเป็นว่าคนทั่วไปซะที่มาเบิ่งคลิปข่อยเด้อพี่น้องเด้ออืมมาเบิ่งข่อยก็อยากให้ซุมเจ้าแยกแยะแยกแยะว่าเออสาวมนสิ่งที่เราเป็นแบบนี้มันก็เป็นแนวนี้แนวนี้แนวนี้อยากให้แยกแยะนะสิ่งที่ข่อยด่าหยังไปถ้าข่อยบ่ได้ด่าคนที่เว้าให้ข่อยนะข่อยก็บ่อยากให้เดือดร้อนต่างว่าซั่นซะข่อยบ่อยากให้ไปมองว่าเป็นภาพรวมหรือนู่นนี่นั่นเอออีนี่ออกมานั่งทำคลิปนั่งด่าแต่คนนั่งด่าแต่คนอย่าสุเป็นภาพรวมแบบนั้นซะเด้อพี่น้องขอร้องละขอข่อยกราบแหละกราบทุกผู้ทุกคนละข่อยก็เว้าในส่วนของคนที่เว้าใส่ข่อยเท่านั้นคนที่เขาบ่ได้เว้าใส่ข่อยข่อยก็สิบ่เว้าใส่เพิ่นคนลาวคนไทยเฮาก็คนคือกันบ่ว่าคนประเทศใดก็คนคือกันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีส่ำกันนอกจากว่าคนรวยคนจนคนรวยเขาก็สิดีกว่าคนคนจนว่าซั่นซะอยู่หรูกินสบายเออบ่ได้ดิ้นรนหยังคือคนจนคือคนจนหาเช้ากินค่ำเฮาบ่เฮ็ดเวียกเฮาก็บ่ได้กินถ้าคนรวยเขามีธุรกิจพ่อแม่เขาวางแผนอนาคตไว้อืมเขาก็สบายคือเฮานี่ โอ้ยพ่อใหญ่นี่จักเฮ็ดหยังเอาเสียงดังหนวกหูเด้ เออ อันเด้บาทนี่ศูนย์แล้วได้พี่น้องเอ้ย อืม ให้แยกแยะให้ฟังดีๆเวลาข่อยเว้านะ เออสิ่งที่ผ่านมาถ้าบ่ให้อภัยก็ต่างคนต่างอยู่ซะ เพราะว่าข่อยก็เฮ็ดใส่คนที่มันเฮ็ดใส่ข่อยเนาะอันนี้ต้องเข้าใจ ข่อยบ่ได้มาเรียกร้องความสนใจจาก เอฟ ซี เอออยากฮักก็ฮักบ่ฮักก็เลื่อนผ่าน ข่อยบอกแล้วข่อยแค่อยู่แค่เฉพาะคนที่เขา เขาฮักเฮาเนาะพี่น้องนะ เออ เขาสิว่าคุณคอมเมนต์นี่คืออีห่านี่แหละนี่ สั่งมาคู่มืออืม เนี่ยใครยังคู่มือนี่ด่าข่อยนี่ด่าข่อยแบบนี้แหละคือจังซี่แหละนี่เออเขาสิอ่านให้เบิ่งเออ มึงก็ยังปากหมาเหมือน อีกุยเลยสมสมแล้วที่ อีหยังก็ เหี้ยกับเหี้ยมาเจอกันเห็นไหมเออ เหมือนขี้เรื้อนกับโถส้วมเหมือนหมาขี้เรื้อนกับโถส้วมประมาณนี้แหละมันเว้าใส่ข่อยเนาะ เออ ก็เลยสิบอกว่านาง ถึงเหี้ยกับเหี้ยมาเจอกันแต่เหี้ยกับเหี้ยเจอกันก็บ่ได้ทำความเดือดร้อนให้ไผเด้ บ่คือมึงเด้ มึงผู้บ่เหี้ยหาแต่ว่ามีแต่คำเหี้ยๆออกมาด่าเขานะ เออมาคอมเมนต์ด่าครอบครัวกูนะทั้งๆที่กูบ่ได้รู้จักมึงโดยซ้ำไปนะเนี่ยมึงมาด่ากูเนี่ยกูไม่รู้จักมึง มึงอาจจะเป็นคนใกล้โตกูกะบ่รู้อันนี้เนาะ เออ ถ้าเก่งนะประเชิญหน้าเลยอย่ามาด่ากันแบบนี้เถอะมาด่ากูยืนๆต่อหน้าเลยว่าเหี้ยกับเหี้ยมึงสองโตผัวเมียนะเหี้ยกับเหี้ยมาสิมาด่าต่อหน้าเลยถ้ามึงเก่งอะนะ เขาจะเกินคนเก่ง เออว่าแม่สิมาสั่งเมลเขาบล็อกสั่งเมลบล็อกสั่งเมลอ่า มาเรื่อยๆให้เขาบล็อกเขาอะไรขึ้นเนี่ยมานี่ยังบ่ไปอยู่อืม ถึงกูสิเหี้ยกับเหี้ยผัวเมียกูก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผ เนาะคือกูเว้าหั่นแหละ กูสิขายยังแดกก็คือเรื่องของกูมันเป็นสมบัติกูที่กูหามาได้กูบ่มีกูก็ขาย เงินทองมันก็เป็นของสลับปรับเปลี่ยนกันไป ข่อยจับเจ้าจับเงินบ่ได้มีแต่เขาจับเด้เปลี่ยนกันจับพี่น้องเอ้ย เออ แค่นั้นแหละ เฮาบ่ได้มีพ่อแม่ที่มาปูฐานไว้ให้เฮา อืม ข่อยกับบ่าวเพชรนี่เอ้ย เขาบ่ได้เดือดร้อนพี่เดือดร้อนน้องเดือดร้อนพ่อแม่ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้อง บ่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะ ถึงสิไปกู้หนี้ยืมสินมากะกะกะเฮาก็ใช้ปัญญาสมองและปัญญาของเฮาใส่เองเฮาบ่ได้ให้คนอื่นมาใส่ให้เฮาคนเป็นหนี้เป็นสินมันบ่เป็นเรื่องน่าอาย อืมคนที่บ่ทำมาหาแดกน่ะมันเป็นเรื่องน่าอายไม่ทำมาหากินละหาขอชาวบ้านน่ะ แบบนั้นน่ะมันอาย งานการบ่เฮ็ดบ่มีงานบ่มีการเฮ็ดแล้วมาหาขอเงินเขาน่ะ แบบนั้นน่ะมันแฮ่งน่าอาย เขาก็ให้ได้อยู่ดอกชั่วครั้งชั่วคราว เออแต่จะให้บ่อยๆเขาก็บ่มีให้ เข้าใจบ่ อืม โอนพี่น้อง คนนิสัยดีเด้อพี่น้องเอ้ย บักคุ้ยคุ้ยคุณบังเพนด่าผัวข่อยบักคุ้ยเออบักเห็นแก่ตัว เออ บักหน้าตัวเมีย อืม ชุมเจ้าก็คิดเบิ่งว่าคอมเมนต์แบบนี้มันมันมันเป็นไตเหยียบปากมันบ่ อืม บักหน้าตัวเมีย เออ อีกด้วย อืม เม่น ด่าผู้หญิง ว่าอ่าอ่าเฮี้ยเฮี้ยก็เห็นแต่มึงนี่แหละ สงสัย ได้สองสาวไปแล้วมั้งว่าสัน อืม พี่น้อง ผัวกูเนี่ยนะ ที่ไปเม่นด่าคนนะ แต่ขนาดให้ด่าก็ยังยังยังยากยากเลย อืม กูให้อยากให้ผัวกูด่าซอยกูอยู่คู่มือนี่ อืม กูสิบอกว่าให้ซะ อะที่เม่นด่านะมิแต่กูทั้งนั้นแหละ กูสิบอกให้มึงจำใส่กะโหลกเน่าๆมึงไว้เลยเด้อ เออ คนแบบผัวกูบ่ไปหาด่าดอกด่าขึ้นแบบนะฮะ อืมมิแต่กูนี่แหละ อืม สิบอกว่าให้ซะ อืมอีปอสองแหละเม่นด่ามึงน่ะ ฮึ อีปอสองเขียนหนังสือบ่เป็นนี่แหละเม่นด่ามึงนั่น มึงอย่ามาดูถูกกูให้มันมากนัก อืม อ่า เข้าไปดูคลิปที่มันยกตีนและด่าคนไทย อืม แน่เด้อ อย่าพากันหูหนวกตาบอดหลาย หรือว่าไม่ใช่คนไทยผลว่าอะไรพี่น้อง <laughs> อีลา ยกตีนกูก็ยอมรับว่าเออ กูก็เฮ็ดบ่ดี ต่อสื่อสังคม เออ กูก็ยอมรับอยู่ว่ากูเฮ็ด แต่กูก็บ่ได้เฮ็ดใส่ก็คือว่าแหละถ้าสิเว้าแบบนี้ก็บ่ได้เนาะถ้าเฮ็ดไปแล้วคนทั่วโลกเนาะเบิ่งคลิปเฮาก็เห็นเบิดน่ะพี่น้อง เออ กูก็เฮ็ด กูยอมรับว่ากูเฮ็ด เออพอพวกมึงอยากเห็นลายตีนกูบ่แม่นบ่มึงท้าแม่นบ่ เอากูก็เฮ็ด แต่อย่ามาใช้คำว่าด่าคนไทย อย่ามาใช้คำว่าด่าคนไทย กูด่าเฉพาะอีหมาบางโต อืม อย่ามาใช้ภาพรวมว่ากูด่าคนไทย คนไทยเขาบ่ได้มาเฮ็ดหยังให้กู คนไทยเขามีบุญคุณกับกูก็เยอะแยะ เออ กูมาอยู่บ้านเพิ่นก็ซ้ำมาบุญคุณเพิ่นแล้วนี่ฮะ เออ มาเหยียบประเทศเพิ่นอยู่นี่ มาใช้บ้านเพิ่นอยู่นี่ คือกูเว้าแหละถ้ากูบ่มีลูกกับคนไทยนะกูก็คือสิบ่ได้อยู่ดอกประเทศไทยนะกูอาจจะกลับมาอยู่ทำมาหาแดกอยู่บ้านกูพู้นแหละเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านกูพู้นแหละ หาผักหาหญ้าหาหน่อไม้กินหาเห็ดกินพู้นละ เออ อาจจะไปอยู่สร้างกระต๊อบน้อยๆอยู่พอได้กินข้าวกินน้ำไปวันๆทำนั่นแหละ เออ ชีวิตกูนะ กูบ่ได้ไต่เต้าปานนั้นดอกกูบ่ได้อยากว่า เออ กูอยากมีหันอยากมีนี่แล้ว แต่ว่าสนาคนเฮาของแนวนี่ เด้อ อย่าใช้คำว่าด่าคนไทยมันสามปีสี่ปีมาแล้ว มึงควรหยุดได้แล้วไอ้คำนี่ค่ะ เอามา return return อยากให้คนอื่นว่าอืมอีนี่ด่าคนไทยอีนี่สู้บ่มีผล อืม กูสิบอกไว้ให้ สูบ่มีผลดอกสูสิไปเอาหาหรือเอาคลิปเก่าๆกูละมารีเทิร์นเนี่ยคนมาเบิ่งว่าพฤติกรรมกูแบบใดสู้ก็เบิ่งพฤติกรรมสู้นำก่อนที่สู้สิมาใส่ร้ายกูฝ่ายเดียวนะ เออ ดูพฤติกรรมสู้ด้วยสู้มาใส่ร้ายป้ายสีกูหาบ่ผัวกูนี่ฆ่ามนุษย์บ้างแหละส่งคนต่างด้าวบ้างแหละไปค้นยาบ้าบ้างแหละพวกมึงเฮ็ดใส่ครอบครัวกูนั่น เออ นะ ทุกหน่วยงานในจังหวัดมุกดาหารนี่เขาเข้ามาตรวจสอบกูเบิดแล้ว กูสิบอกว่าให้ได้อันใดกูผิดกูก็เออเฮ้ยยอมรับว่าผิดอีหลีเฮายอมรับว่าเฮาผิดเออ นะ ก็มีแล้วผู้รักผู้ใหญ่เขาก็เข้ามาบอกกูว่าเอออันใดมันบ่ดีบ่งามเจ้าก็อย่าเฮ็ดเด้อนางเอออันนี้ก็ขอโทษทุกคู่ทุกคนหลายๆ บางเทื่อคนเฮาถ้ามันบ่เจอกระทำกับตัวเองอ่ะมันบ่มีความรู้สึกนั่นดอก บอกได้บอกคนอื่นแต่ถ้าเจอกับตัวเองอ่ะจะรู้สึก อืม เข้าใจนะ คือน้องมานาเนี่ยเราก็คนไทยเด้ถึงแม่เราสิเป็นคนลาวเราก็เป็นคนไทยเรามีสิทธิ์เบิดทุกอย่างกับการด่าอิหยังก็ได้เงินขอทานลูกบ่ได้เงินอีหยังก็เงินพิการลูกว่าสิ มันได้หลายปานใดเงินพิการนั่น บ่พี่น้องคนพิการเขาได้เงินเดือนหลายปานใดพี่น้องเขาคือบ่ฮู้พี่น้อง เขาบ่ฮู้เพราะว่าลูกเขาบ่ได้พิการน่ะนะ เออ ร่างกายเขาครบสามสิบสอง อ่า คอยก็อยากไปเฮ็ดอยู่ได้บัตรพิการขอท่าของลูกขอยไปเฮ็ดบัตรพิการ เขาบ่เฮ็ดให้น้องเขาบ่ได้พิการ อืมคอยอยากเฮ็ดอยู่ อยากให้น้องมาหน้าได้เงินเดือนคนพิการมันพอบ่ได้พี่น้องเพราะว่าน้องบ่ได้มีการจะไปทำบัตรพิการเขาต้องตรวจร่างกายก่อนว่าน้องเขาพิการตรงไหนพิการทางสมองหรือไม่ทางสมองเขาไม่ได้พิการ เขาแค่เด็กสมาธิสั้นไม่อยู่นิ่งแค่นั้นเองน้องมานาน่ะการพูดช้า พัฒนาการช้าก็คือการเขาเอาซ่านี่แหละเออแต่เราก็ฝึกฝนกันได้ของแบบนี้นะ อีกอย่างลูกกูนะก็ดีขึ้นเยอะเลยแหละ อืมมันก็พร้อมที่ออกมาด่าพวกมึงตอนนี้มันเราเป็น ถ้าเบิง อืม กูสิบอกไว้ให้อยู่มารังแกมันนะมันเป็นคนไทยนะลูกกูกับคนไทยนะแบบมันใหญ่ขึ้นมามันคนไทยนะบ่คือแม่นะแม่มันต่างด้าวแม่มันสิเว้าหยังบ่ได้ แม่มันต้องเจียมกะลาหัวว่าซั่นซะ อืมแต่ลูกกูกูใส่มันซิดเต็มที่เลยว่าซั่นซะ มันกับคนไทยอืม มาด่าพ่อด่าแม่มันเดี๋ยวกูจะให้มันออกมาด่าสู่บัดนี้ เออ อย่ามาว่าอันใช่อันอีลาวต่างด้าวด่าคนไทยกูบ่ได้ด่าคนไทยกูก็ด่าเฉพาะอีผู้บ่ด่าแหละพรรคพวกนะถ้าสิเว้าอีสองโตสามโตมันก็บ่แม่นเนาะมันเป็นร้อยๆเป็นพันๆเนาะพี่น้อง ก็กลุ่มพวกมึงหั่นแหละกูด่ากลุ่มพวกมึงหั่นแหละ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวรวมกับคนไทยทั่วไป คนไทยที่กูเล่นนำนี่คือกูบ่อยู่จังซี่ล่ะ อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ไปหน้ามาหลัง ไปไสล่ะ ไปส่งลูกไปโรงเรียนจ้า อ๋อจ้า เดี๋ยวเขาก็ถาม เออ ไปห้านขอกห้านค้าหรือว่าไปตลาดตะลี เขาเขาเห็นกูนะเขาเอิ้นกูแตกสวดสวดให้ไปซื้อซอยเขามาซื้อมาเลยเฮ้ยมาซื้อซอยแน่เออ เขาก็เอิ้นกูจวดจวดบ่แม่นคือคือซูไปเว้าฮะไปเดินตลาดทางไหนก็ตันแม่ค้าก็โยนของใส่ว่าซั่นมีแต่คนรังเกียจเออ ซื้อของก็ไปต่อนู่นอ้าวซื้อของมันไผมึงบ่เคยบ่ซื้อของต่อ มันแพงเออห้าบาทสิบบาทลดได้บ่เขาแต่ว่าอันนี้ยี่สิบห้าบาทเออยี่สิบได้ไหมพี่อ่ะไม่ได้จ้ะบ่ได้ก็ซื้อ ถ้าใจอยากซื้อ บางคนผู้ใจดีถือเจอไม่เจอแม่ค้าผู้เขาอันใจดี เออได้จ้า ไม่เป็นไรจ้า เอายี่สิบนั่นแหละจ้าอันเด็กอืมแม่จะคือสูเว้าไปสักกระถือแต่เขาโยนผ้าโยนมีดใส่ว่าสั่นอย่ามาใส่ร้ายอืมหน้าแบบกูเนี่ยบอกเขาจะไปโยนผ้าโยนมีดใส่เขาเลยอยากได้แค่เงินกูในกระเป๋านี่กูไปหาหลอตลาดนะเพราะอะไรรู้ไหมกูคนง่าย กูซื้ออะไรก็ซื้อง่ายๆ กูบ่ตีอีกแม่นซื้อมาบ่แซ่บกูก็บ่เว้าอีกว่าแซ่บบ่แซ่บแซ่บอย่างเดียว กูบ่เว้าทำลายน้ำใจคนอีกฮู้แล้วว่าเออร้านนี้บ่แซ่บอะซื้อเทื่อเดียวจบแล้วก็บ่ต้องไปเว้าให้เขาอีก มันคือความพอใจพึงพอใจ มันคือน้ำจิตน้ำใจ มันคือเขาเอิ้นว่าการให้เกียรติกันบ่แม่นว่าเอ้ยไปซื้อซื้อมื้อนี้มากินบ่แซ่บของเจ้ามื้อหน้าไปย่างไปเว้าใส่เขาของเจ้าบ่แซ่บเลยเด้อใส่บ่ได้เลยบ่เว้าบ่ต้องเว้า อืม ไม่ต้องพูดเลยของแบบนี้นะซื้อครั้งเดียวถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปพูดใส่เขา แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแค่นั้นจบบ่แม่นซื้อแล้วมานั่งเว้าพื้นแม่ค้าบ่เอา อืมนิสัยกูบ่เป็นแบบนั้น เออกูสิบ่เว้าทำลายน้ำใจไผเด็ดขาด ถ้าเขาถามว่าแซ่บอยู่บ่จ้าขนม ติได้เลยเด้อจ้าจะได้ปรับปรุงใหม่บางคนแม่ค้าอ๋อพอดีมันหวานไปเด้อเอื้อยขนาดลดลงจักหน้อยอ่ะฮักก็เว้าแบบมีน้ำใจเว้าแบบถนอมน้ำใจคน อืมเข้าใจบ่ไม่สิไปเว้าแดกทางใส่เขา คือกับข้าวเขาซื้อมาคือกัน อร่อยไหมอร่อยจ้า อร่อยก็คืออร่อย โอ้ยวันนี้พี่มันอยากเค็มไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้าเขาก็ต้องเว้าแบบนี้ คนเฮาแม่นจะคือซูนั่นมีแต่คนสั่งแบบคนเกลียดทั่วโลกว่าซั่นคนเบิ่งกูหลายปานใดมาเกลียดกูทั่วโลก คนเบิ่งสองสามพันบอกถ้าคนเบิ่งเป็นล้านกูจังสิเชื่ออยู่ว่าคนเกลียดทั่วโลกนะคอมเมนต์เป็นแสนๆนะเขาด่ากูเบิดนะกูสิเชื่ออยู่อะนะอืมก็มีแต่พวกมึงหั่นแหละเกลียดกูนะเออ บอกในเด้อพี่น้อง คนพิการได้หลายปานใดเด็กน้อยพิการนั่นข่อยคือยอมเขาละได้อยู่นอกมานานะอืมได้เงินพิการลูกมาซื้อแดกอิจฉาดิเห็นกูซื้อแดกแต่ละมือได้หยังก็แล้วแต่ละเนาะอืมกูก็อาจจะขายของเฮือนของซ่านกูนี่แหละซื้อแดกก็สิเป็นอย่างพิษหัวมึงบ่เออสันดานหมาเอาซ้ำนี่แล้วเด้อพี่น้องว่ามาแล้วกูศูนย์โลด